ช่วงนี้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะพี่อุ้ยนะ
อ่าใช่ครับ
หลายคนก็บ่นมากเลยว่าโหแต่ละวันเนี่ยฝุ่นแบบ ไม่ไหวไม่ไหว
ก็ยังโชคดีที่ว่าช่วงวันสองวันวันนี้ที่อากาศเย็นแล้วมีฝนตกเนี่ยฝุ่นเบาบางลงบ้างแต่เราไปดูเรื่องของทัวร์การจัดการฝุ่นกันครับ
อืม
รัฐบาลนะครับได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นวาระแห่งชาติ รวมทั้งผลักดันให้เป็นวาระแห่งอาเซียน ซึ่งที่จังหวัดมหาสารคามนะครับได้มีการบูรณาการการทำงานหลายภาคส่วน เอาจริง จับมือเผาจริง ส่งฟ้องส่งฟ้องศาลจริงนะครับ และก็สามารถลดจุดความร้อนและลดปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริง รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
จังหวัดมหาสารคามมีพื้นที่ทางการเกษตรมากกว่า สองล้านสี่แสนไร่ ซึ่งคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งจังหวัด ที่ผ่านมาพบปัญหาจุดความร้อนสะสมมาจากการเผาในพื้นที่ทางการเกษตรมากที่สุด ส่งผลให้ค่าฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เกินค่ามาตรฐาน ทางจังหวัดจึงได้มีการแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง ด้วยการบูรณาการความร่วมมือทุกหน่วยงาน ลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณ เพื่อเรา ตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนทุกครัวเรือน ห้ามเผาทุกประเภท ส่งผลให้เพียงหนึ่งเดือนของการรณรงค์ สามารถลดจุดความร้อนได้มากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ผู้ว่าราชการจังหวัดครับท่านวิบูลย์แววบัณฑิตนี่ครับท่านได้ เน้นย้ำในเรื่องมาตรการ การประชาสัมพันธ์นะครับในการเคาะประตูบ้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในเรื่องเน้นย้ำนะครับการหยุดเผาหยุดฝุ่นนะครับเพื่อคุณเพื่อเรานะครับประสบผลสำเร็จมากนะครับในรอบๆจังหวัดของเราเนี่ยในจังหวัดของเราเนี่ยจะมีการ จุด ไฟเผาในพื้นที่เนี่ยน้อยกว่าบริเวณรอบๆจังหวัดของเรามากเลยนะครับนะครับว่าถ้ามีการเผาในที่โล่งแจ้งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่การเกษตรนะครับนะฮะถ้ามีการเผาและ จับกุมได้นะครับผู้ที่ ถูกจับกุมเนี่ยจะถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะครับซึ่งก็มี กรณีตัวอย่างมาแล้วที่อำเภอนาเชือกนะครับ
จังหวัดมหาสารคามเดินหน้ารณรงค์หยุดเผาลดฝุ่นลดมลพิษอย่างจริงจังทั่วทั้งจังหวัด โดยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการจับกุมมือเผาไปแล้ว สามสิบแปด ราย ดำเนินคดีไปแล้วถึง ยี่สิบแปด คดี โดยเฉพาะที่อำเภอนาเชือก มีการจับกุมผู้ต้องหาที่วางเพลิงได้ เก้า ราย โดยมีการเอาผิดทั้งเปรียบเทียบปรับชั้นพนักงานสอบสวน ส่งดำเนินคดี ส่งฟ้องศาล ไปจนถึงมีการพิพากษาโทษจำคุกรอลงอาญา สอง ปีซึ่งการดำเนินการอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้สามารถลดความเสียหายจากการเผาในพื้นที่ทางการเกษตร การเผาขยะริมถนน และการเผาป่าลดลงจากปีที่แล้วอย่างชัดเจน เป็นผลมาจากการประสานงานกันอย่างรวดเร็ว ทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ ภาคการเกษตร และท้องที่ท้องถิ่น
ครับในส่วนของ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเราก็ ได้มีมาตรการ ลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับลด ฝุ่นแล้วก็มาตรการห้ามเผานะครับมาตั้งแต่เดือน ตุลาคมของทุกปีนะครับแล้วก็ในช่วงมกราที่ผ่านมาท่านผู้ว่าในฐานะของผู้อำนวยการ กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดก็มีนโยบายชัดเจนนะครับว่า มีการรณรงค์ให้ห้ามเผา หากฝ่าฝืนนะครับก็จะมีโทษตามกฎหมายแต่ละฉบับนะครับแต่ละพื้นที่ด้วยแล้วก็ใน การดำเนินการที่ผ่านมาของนาเชือกเราก็มีการ ดำเนินการมาตรการเข้มข้นนะครับที่ สามารถ
การเอาผิดมือเผาในที่โล่งแจ้ง สามารถเอาผิดได้จากหลายบทกฎหมายตามแต่กรณี เช่นพระราชบัญญัติสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อาจต้องโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือแม้กระทั่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสองศูนย์ หากการเผาทำให้เกิดเพลิงไหม้ และเป็นอันตรายต่อผู้อื่น หรือทรัพย์สินของผู้อื่น อาจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทโดยในส่วนของภาคการเกษตร หากตรวจสอบว่ามีประวัติในการเผาในพื้นที่การเกษตร จะไม่ได้รับสิทธิในการเข้าร่วมโครงการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพเกษตรกรทุกโครงการเป็นระยะเวลา สอง ปี
ซึ่งตามที่ท่านนายอำเภอได้ เรียนแจ้งไปแล้วนะคะว่ามีการจับจริงนะคะจับจริงเราก็จะเอาข้อมูล สองอันนั้นนะมาแมทกันเพื่อที่จะดำเนินการตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในเรื่องของการตัดสิทธิ์ การเข้าร่วมโครงการต่างๆตามมาตรการของ ภาครัฐนะคะในในเรื่องของการเกษตรนะคะก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะคะว่า ในเรื่องของการไม่เผานะคะหรือลดการเผาในพื้นที่การเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะคือเรามันก็จะช่วยได้หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของกฎหมายต่างๆแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะก็อยากให้ถ้าเป็นไปได้นะคะ
ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นปัญหาของคนไทยทุกคนที่ต้องร่วมมือกัน เพื่อให้เกิดผลในภาพรวม ให้ประเทศของเรามีอากาศที่ดีขึ้น คืนอากาศบริสุทธิ์ให้คนไทยทุกคน ปกรณ์ จินันทุยาถ่ายภาพ กิ่งการก้องซุย ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสาน รายงานจากจังหวัดมหาสารคาม